ไปตัดไม้ดีกว่าแฮะ ไม้เราอุ้ยไหนว่าอะไร ตัดไม้ดีกว่า เออ ตัดดีกว่าครับ เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ก็ตาย ก็นะครับวันนี้เราจะมา สอนสร้างเออสอนทำกับดักนะครับที่เห็นไปแล้วครับขุดต้นไม้แล้วตายเลยนะครับก็เป็นกับดักที่ดีมากครับ แล้วกับดักนี้ผมคิดค้นขึ้นมาเองนะครับ เออสำหรับใครที่อยากเป็นเอ่อ เอาไปสอนต่อก็ให้เครดิตด้วยแค่นั้นแหละนะ แป๊บหนึ่งปรับหมดแป๊บหนึ่ง นะครับก็ มาเลย อ่าเดี๋ยวไปที่ไกลๆแป๊บหนึ่งต่อไปครับอุปกรณ์ที่มีก็คือ นะครับโคตร อย่าแปลกใจนะครับมีทอฟฟี่ได้ไงลง texture pack จบ นะครับก็ ลง resource pack กันแหละ add-on นะเออนั่นแหละครับ แล้วต่อไปนะครับ soul sand แล้วก็ ดอกไม้นะครับนี่ ต่อไปครับก็วางดอกไม้นะครับแบบแบบโอ้อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับอืมขี้เกียจ เอออย่างเงี้ยผมแนะนำต้นแบบนี้นะครับ ต่อไปครับไอ้ซอยใหญ่นี้ เลิกใช้ครับ ต่อต่อสิ่งต่อไปก็คือครับ ที่ผลักแบบนี้ครับ อืม แนะนำนะครับให้เอาที่ผลักนี้ครับเนียนมากครับ โคตรเนียนเลยใช้ที่ผลักนี้ครับ นะครับ อย่าเพิ่งไปเอาของอย่างอื่นครับขี้เกียจเรา นะครับก็วางครับนี่ครับวางไปเลยขุดลงไปครับพอถึงเดดบล็อกแล้วก็ขุดตรงนี้ครับข้างๆเราครับแล้วก็วางให้มันพังงายหน้าขึ้นนะครับที่จริงทุบตรงนี้ออกเลยก็ได้นะ ให้มันพังงายหน้าขึ้นครับแล้วต่อไปคือบล็อกไม้นะครับ ที่เป็นต้นเดียวกับบล็อกเราที่จริงเอาต้นอื่นก็ได้นะ ต่อไปครับ ต่อไปนะครับ เตรียม redstone มาครับ เตรียม redstone มาครับแล้วก็ observer redstone แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ obsidian แล้วก็ใบมันครับ ถามว่าเอามาทำไมล่ะ เออมันจะแบบต้องขุดเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการแล้วกันครับ ไว้อย่างงี้ครับไม่ครับคือเนี่ย มันจะไม่เนี่ยเห็นไหมบล็อกมันจะไม่ดันนะครับเพราะอะไรครับ บล็อกมันดัน obsidian ไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละครับนั่นคือเหตุการณ์นั่นแหละ ส่วนครับ observer มันทำอะไรครับเนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยถ้าบล็อกตรงนี้มันขยับขึ้นไป observer ก็ทำงานแค่นั้นแหละครับ นั่นน่ะ ง่ายๆครับ เดี๋ยว เอาบล็อกดินมาสิแล้วก็ ต่อไปก็เอ่อ ระเบิดนะครับ วางไว้ครับ ขุดขึ้นไปเลย ไม่ต้องกลัวว่ามัน อยากให้เรา ผิดทีหลัง ทำไมต้องเรียกผิดเลยเหรอ เราแกล้งเพื่อนไง นะครับ ก็ ช่างมันเถอะ ทำต่อให้เสร็จดีกว่าครับ วางเออวาง ที ที แล้วครับ วางไว้เลยอย่าอย่าวางไว้ตรง redstone นะ วางไว้ปุ๊บระเบิดปั๊บเลยนะ ไปเป็นโกโก้เขาเลยนั่นเอง กับดักเราก็จะเสร็จสิ้นไม่ใช่ละ อ่าไม่ระเบิดครับก็ ทีครับเอาแค่นี้พอนะครับขี้เกียจทำนะครับ ก็ กบเกลือนเลยครับ วางไปครับ กบเกลื่อนกบเกลื่อน นี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับกับดักต้นไม้ของเรานะครับ ใครดูไม่ทันก็ย้อนคลิปดูได้นะครับ มา มันจะทดสอบด้วย เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วกัน ว่ามันจะตายไหม ขอโทษนะ เอ็น พี ซี เรื่องของจริง เอ้า เฮ้ย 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 เจ้าตายไปแล้วนะครับ ก็ เอ็น พี ซี ก็ได้ตายไปอย่างน่าอนาถไปอ่ะ เฮ้ย นี่บั๊กบั๊กเออ หายแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบมากๆ เอ้ยที่ถ้าชอบแล้วอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ถ้าชอบมากๆ กดแชร์ แล้วก็จบนะครับ ไปละ ตุ้ม